เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ชมรถจบสวยๆอีกคันหนึ่งเอ้ามาเร็วเร็วๆหน่อยอุ้ยงานเริ่มแล้วนะครับจบสวยอีกแล้วครับคันนี้เป็นเชฟตาสองชั้นนะครับผมอ่าช่วงล่างก็จะเหมือนกับ ดี แม็ก เลยนะครับผม จบสวยแล้วครับคันนี้ได้ชุดยกหกนิ้วของเรา handmade นะครับซูเปอร์ ซูเปอร์เชฟ ชุดยก ของเราเป็นยังไงบ้าง แข็งแรงครับ โซเปอร์ เว้ยมาดูก่อนอย่าพึ่งเนี่ยเว้ยดูนี่ มาก่อนเนี่ยยังไม่จบเดี๋ยวก่อน มา โอ้ยไปแล้วครับผมนายแบบผมนะครับก็เปิดงานให้ประมาณนี้นะครับอ่าเพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถก่อนๆนะครับรายละเอียดเดี๋ยวดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับคันนี้อืม เอฟ ซี ของเรามาไกลจากอุทัยธานีเลยนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ เพื่อนๆดูที่มุม camber ครับมุม camber ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆการขับขี่ ดีเยี่ยมเลยนะครับอืมนะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันเลยครับ อ่า นะครับช่วงล่างข้างหน้าดูว่าได้อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ชุดยกของเราหกนิ้วครับ เป็นชุดงานผลิตขึ้นแล้วก็ออกแบบให้สำหรับ ชุดเชฟแล้วก็ ดี แม็ก โดยเฉพาะนะครับชุดกันโคลงหน้าฝากเอาไว้แล้วก็ค้ำด้วยนะครับให้เกิดความแข็งแรงนะครับ คอมาก็มีความหนานะครับอ่าผลงานรับประกันคุณภาพถึงสิบปีนะครับผมอืม ล่ะโช้คได้เป็น monotube Profender ครับเพื่อนๆ อืม นะครับ ชมกันเต็มๆหน่อยนะครับตอนนี้ ชุดยกของ Handmade ถือว่าเป็น สินค้ามาแรง ทุกตัวเลยนะครับเพื่อนๆอ่า อืม ล้อครับได้ สิบหกคูณแปด นะครับล้อที่ match และลงตัวก็จะเป็นล้อ สิบหกคูณแปดลบสามสิบ นะครับอ่า อันนี้ยางเป็นเบอร์ สองแปดห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ อ่า นะครับโช้คเป็น monotube Profender ครับอืม ชุดงานจะ drop ลงมานะครับ drop ลงมาแล้วก็ มีกันกระแทกนะครับมีอะแดปเตอร์เพลากลางนะครับชุดค้ำหน้า นะครับอืม torsion bar ยังอยู่ข้างล่างครับให้ความนุ่มนวลนะฮะ คราวนี้เสริม ชุด track arm นะครับเสริม track arm เข้าไป นะครับอืมเกาะยึดกับชุดประกบ turn เพลานะครับ อ่า อืมนะครับก็ ข้างหลังก็เป็นประกบเทิร์นเพลาครับอืมมีอะแดปเตอร์เพลากลาง นะครับจับขันน็อตเช่นกันนะครับผม อืม นะครับ โอเคขอบคุณครับ